นี่คนจำนวนมากนะ ไม่รู้หลักตัวเนี้ย ว่าเราเจริญปัญญาต้องใช้รูปธรรมนามธรรมเป็นอารมณ์ ของถูกรู้ถูกดู ไปนั่งบังคับจิตให้นิ่งๆว่างๆอะไรเงี้ย ไปแต่งจิตไป คิดว่าทำความสงบมากๆแล้วจะเกิดปัญญา ทำความสงบมันก็ได้ความสงบ เจริญปัญญามันถึงจะได้ปัญญา คนละเรื่องกันนะ แต่การเจริญปัญญานะถ้าจิตไม่สงบไม่มีเรี่ยวมีแรงก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสงบของจิตนะ เป็นตัวสนับสนุนการเจริญปัญญา การที่จะฝึกจิตให้สงบมีเรี่ยวมีแรง ตั้งมั่นเด่นดวง เรียกว่าการทำสมถกรรมฐาน เป็นงานสนับสนุน การทำวิปัสสนากรรมฐานคือการเจริญปัญญานะเป็นตัวเนื้องานที่แท้จริง จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ไหม ต้องทำวิปัสสนา พระพุทธเจ้าบอกบุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ปัญญาตัวนี้เป็นวิปัสสนาปัญญา งั้นถ้าไม่ได้เจริญวิปัสสนานะไม่ได้เจริญปัญญา เห็นความจริงของรูปธรรมนามธรรม จะไม่มีวันบรรลุมรรคผลนิพพานหรอก